เหมือนอยู่บนโลกนี้เพียงคนเดียว จะทำตัวยังไงก็ได้ไม่สนใจใคร อันนี้ก็แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันล่ะเนาะ แต่ในบางกรณีเมื่อเกินขีดจำกัดที่คนส่วนใหญ่จะรับไหวอะสิ มันต้องโดนสั่งสอนแล้วเอาคืนบ้างถึงจะเข็ดหลาบ ไม่ป้าบเข้าสักทีไม่ดีขึ้นจริงๆ แน่นอนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ มันต้องถูกใจและสะใจคนดูแน่นอน แม่บังออนเอ้ยเพื่อไม่ให้ช้าๆเสียเวลา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า let's go แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์จิ้มซับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ เมื่อเก๋งรุ่นเก่าสีขาวจอดไร้สมอง หรือว่ามองไม่เห็นเส้นผมก็ไม่แน่ใจ แต่พี่คนนี้จะเข้าไปใส่จอดในล็อกนั้น ขับหันไปหลายรอบก็ยังเข้าไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยเอาเครื่องเจียไฟฟ้า หันมันออกมาไอ้ส่วนที่เกินไป ถึงแม้จะใช้เวลาหลายๆก็ตามทีเถอะ แต่ว่าได้ความสะใจชายคนนี้ก็ยอม พอตัดออกมาเสร็จลองมาเช็คความกว้างดูอู้หูถอยหลังจอดได้อย่างสบายๆเลยทีนี้ ความคิดไอเดียพี่แกโคตรจะดีผมถูกใจ ใครที่ดูอยู่นะครับจะไปทำตามเด็ดขาดเด้อขับไปหาที่จอดใหม่น่าจะง่ายกว่า สังเกตเก๋งดำด้านขวาจอล่างดู ก็จอดต่อแถวรอคันขาวออกนั่นแหละ จู่ๆก็มีเก๋งขาวคันเสียบมาแทรก เก๋งดำก็ไม่รอช้าสิลงมาต่อว่าเจรจา ไอ้หยาแต่ฝั่งนั้นก็ดูไม่ยอมเหมือนกันทำท่าเดินออกไปแบบไม่สนใจอ่ะ ก็ฉันซิ่งกว่านี่หว่าเสียบก่อนทำไมอ่ะ ในจังหวะต่อมานะครับทุกคนลองสังเกตดู ไม่รู้ชนเผ่าที่ไหนโผล่มาประมาณ10 คนระดมแรงยกรถออกไป น่าจะเป็นคนของเจ้าของอาคารนี่แหละจ้างมา อยากซ่าดีนักไปหาที่จอดเอาใหม่ เจ้าของรถคันนี้ไม่มีระเบียบวินัย จอดรถตามใจเป็นไงล่ะเจอของจริง เจ้าของพื้นที่นะครับไม่รอช้าสิ จัดการเอารถเครนยกรถทั้งคันขึ้นฟ้า ควงไปควงมาหาที่เหมาะๆเจาะๆไอ้หยาปลายทางก็คือดาดฟ้าตี จัดการเอาเครนยกขึ้นไปวางด้านบน ผู้คนก็ต่างพากันยืนมุงดูโอ้โหก็เกิดมาไม่เคยเจอแบบนี้เนาะเรียกได้ว่าเจ้าของนะครับลงทุนสุดๆ เพื่อฉุดให้เจ้าของรถเนี่ยเข็ดสักที แต่ทีนี้ถ้าจะเอาลงเจ้าของทำไงล่ะ ก็คงเสียเงินไปจ้างเครนยกลงมามั้งเรียกได้ว่าแบบนี้นะครับเข็ดไปชั่วชีวิต สังเกตรถบรรทุกขนาดเล็กที่จอดอยู่ มันใกล้รางรถไฟขนาดนั้นกล้าจอดได้ไง ไม่ทันไรพอถึงเวลารถไฟมา ไอ้หยาก็ตำไปเลยจังๆเต็มๆมาสิ หัวรถไฟเหล็กกล้าหนาขนาดนั้น รถเล็กๆอย่างเรานะครับแน่นอนไม่มีเหลือ กว่าเจ้าของจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปซะแล้ว ไม่แขวยังโดนเฉี่ยวไปเรื่อยๆสิ ขบวนไหนที่มีเหล็กยื่นออกมาหน่อยตำหมด สลดเลยรถคันนี้ค่อยๆพังไปทีละหน่อย เจ้าของทำหน้าห้อยคล้อยเสียใจ เจ็บสภาพนี้ค่าซ่อมหลายตังค์อยู่เด้อ แถมอาจต้องชดใช้รถไฟด้วยสิ ได้มีขบวนหนึ่งฝาปิดมันนั้นหลุด คนขับรถไฟจึงสะดุดจอดลงมาดูดีกว่า ไม่เช่นนั้นไอ้หยาไม่มีทางจอดอะจากรถดีๆไม่กี่นาทีกลายเป็นซากเฉย เวลาที่มีตลาดนัดหรือว่าเทศกาลอะไรเราคงเจอบ่อยกับรถที่จอดห้อยตูดต่อท้ายอีกรอบหนึ่งตะลึงอะตีเจ้าของรถไม่อยู่ดึงเบรกมือเอาไว้ด้วยสังเกตกระบะนะครับมาช่วยดันถอยหลังไปเลยอยากมาขวางทางนี้นักใช่ไหมแกถอยชนแบบไม่สนใจอะไรเลยเสียงเครื่องนี่ฮืนดังสนั่นลั่นถนนน่ะคนก็ต่างพากันยืนออกมาดูอู้หูกระบะคันนี้ถือว่าใจเด็ดชัยย่อยพอพี่แกสามารถขับออกไปได้ก็ไม่สนใจเก๋งคันนั้นแม้แต่หน่อยเดียวทิ้งให้เวิ้งว้างอยู่กลางถนนแบบนั้นไปเลย ผมบอกไว้ก่อนเลยวันนี้อาจจะเป็นบทลงโทษของคนจอดรถนิสัยเสียที่ค่อนข้างจะแรงไปหน่อยขนาดนี้ผมว่าไม่หน่อยแล้วนะเจ้าของที่น่าจะมีปัญหาบ่อยผมว่าลงทุนไปขับรถตักมาจ้วงลงหน้ากระจกเลยสิแตกพังยับเยินเลยไม่สนใจขอแค่ได้ความสะใจอย่างเดียวก็พอแค่จ้วงกระจกยังไม่สมใจอยากเอาปากบุ้งกี่เนี่ยไปถล่มหลังคาทีสองทีกลายเป็นรถเปิดประทุนไปเลยแถมทำเสร็จก็ขับรถหนีไปหน้าตาเฉยอีกแบบนี้ประกันชอบชอบเล่นยับแน่ เมื่อชายเจ้าของไร่เกิดอาการสติแตกแหกขับรถมาจกเก๋งกระเจิงเลยสิน่าจะมาจอดปิดทางเข้าออกไร่แกละมั้งเจ้าของรถพยายามคุมเหตุการณ์แต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้มากสุดก็เพียงถีบเตะๆแล้วก็ควักมือถือมาถ่ายเอาไว้เท่านั้นเองส่วนชายขับรถตักก็เลงลากอย่างเมามันสีข้างรถที่ถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วเหมือนกับว่าเขาโกรธแค้นฝังใจลากถลายไปอย่างยาวไม่ยอมจอดสักกะทีคนทางนี้เจ้าของก็น่าเจือนไปเลยตี ไหลทางป้ายก็มีบอกว่าอย่าจอดเด้อเป็นเลนสวนรถพ่วงวิ่งมันก็ยิ่งจะแคบขนาดรถพ่วงในคลิปชะลอจนแทบจะคานแล้วแต่ก็ยังไม่แคล้วไปเสียดสีบี้คันแดงเฉยขูดแบบนี้ซ่อมกันยาวๆทั้งแถบอะเหมือนกับว่าตัวเจ้าของรถเองลงไปทำธุระเพราะว่ากระจกมองข้างมันยังพับไว้อยู่เลยจังหวะเดินมาเห็นสภาพรถถึงกับหน้าเงยน้องเหมยแฟนพี่ทีนี้เอาไงดีอะแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครผิดใครถูกแต่ว่าครั้งหน้าคงต้องจำเอาไว้เป็นบทเรียน รถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ตามที่จอดปกติพอจะออกไอ้หยาคันดำมาขวางเฉยถ้าสังเกตดูตัวเจ้าของรถสีขาวเองก็เดินละเลงลงมาเจรจาแล้วแหละแต่เหมือนกับว่าคนขับไม่อยู่หรือว่ายังไงสุดท้ายใจร้อนไม่ทันใจชนแม่งเลยก็เสยตูดไปตีทีสองทีแค่เนี้ยก็ขับออกมาได้อย่างสบายๆทำไมมันดูง่ายจังวะเนี่ยทำอย่างกับเป็นรถบังคับ เอาความจริงคนส่วนใหญ่ไม่เกรงใจคนพิการเลยหรือไงผมนี่เห็นบ่อยเหลือเกินที่จอดรถคนพิการแต่คนปกติชอบขับไปจอดเวลาคนพิการเขาจะมาใช้บริการจริงเนี่ยโหยลำบากแต่กฎบ้านเมืองเราไม่ค่อยเข้มข้นน่ะเมืองนอกนี่จับล็อกล้อเลยเด้อแต่ว่าชายคนนี้ไม่สนใจขับถอยหลังจนเครื่องล็อกนี่พังยับเยินยังไงตัวรถก็ถลอกปอกเปิกแน่ๆสุดท้ายก็แง้นซิ่งหนีรีบกลับบ้าน น่าจะเป็นที่จอดอะไร VIP ละมั้งถึงได้มีกลวยกั้นขวางทางไม่ให้ไปจอดแต่สาวคนนี้ไม่สนใจและหยิบกลวยออกมาเชิญได้เลยค่ะสามีขาจอดได้ตามสบายแถมยังปิดท้ายเอากลวยใส่กระโปรงหลังด้วยเฮ้ยขโมยกลับบ้านไปแบบดื้อๆ ดูสิครับถนนหรือว่าอะไรกันแน่ไม่มีพื้นที่ให้ขับรถสัญจรผ่านได้เลยเรียกได้ว่าขนาดจักรยานยังลำบากวีรบุรุษ3คนจึงปรากฏกายออกมาไอ้หยาโชว์พลังงัดรถพลิกคว่ำไปตีคันไหนจอดขวางงัดหมดไม่สนรถรุ่นไหนต่อให้เป็นรถรุ่นใหญ่พี่ชาย3คนก็เอาอยู่ หิมะตกหนาขนาดนี้นะครับหลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมรถตักนะครับมายกรถตู้ออกทำไมเวลาเนี้ยความจริงก็คือมันเป็นช่วงเวลาทำความสะอาดเพราะเนื่องจากใต้พื้นหิมะเนี่ยมันคือถนนรถตักต้องทำงานอะไรจะมาขวางทางก็ไม่ได้สุดท้ายก็เสยหน้าหงายทิ้งไว้แบบนี้เลย ซ้ายก็จอดขวาก็จอดโอ้ my god ทางจะขี่ก็ไม่มีรถสวนกันทีนี่ต้องขยี้ตัวให้แคบลงแต่ว่าชาย3ล้อคนนี้ขับตรงในความมุ่งมั่นไม้ที่โผล่มาก็ตะบันขูดรถทุกคันที่จอดอยู่อู้หูดูท่ารถแต่ละคันหรูๆทั้งนั้นน่ะถ้าถามว่าแกรู้ไหมผมว่าแกตั้งใจเลยแหละกระแทกแรงปั๊บปั๊บสักขนาดนั้นแกจะไม่รู้สึกตัวได้ยังไง เมื่อรถหรูจอดไม่ดูตาม้าตาเรือไปจอดขวางทางเข้าออกหลักของโรงแรมมาสิคิดว่าขับรถแรงจะแกงตรงไหนก็ได้หรือไงสุดท้ายเป็นยังไงตำรวจให้มืองัดมาจัดการทีแงะซ้ายทีขวาทีใช้เวลาตั้งนานกว่าจะทะยานเปิดประตูได้นี่ยากเอาเรื่องพอเปิดได้ก็ไม่รอช้าไปคว้าเชือกมาไปมัดอะไรไว้ก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นระบบของรถนี่แหละถ้าหากไม่มัดเราก็ไม่สามารถยกมันออกไปได้คนที่มาช่วยตำรวจนี่ฝีมือร้ายกาจนะเนี่ยน่าจะมีประวัติมาอย่างโชคโชนแน่นอนแม่บางออนพลิกตัวมาเป็นฝ่ายดีดีกว่าสุดท้ายก็สามารถเคลื่อนย้ายสปอร์ตหรูคันนี้ออกไปได้สำเร็จ ป้ายเขาก็มีเขียนไว้อย่างชัดเจนจะบรรเลงจอดแต่ก็ให้ตรงล็อกด้วยแต่ว่าเก๋งแดงคันนี้จอดคล่อมมาสิค่าปรุงค่าปรับอะไรไม่ต้องเสียแต่เจ้าของถึงขั้นเพียหนักเลยแหละเพราะเจ้าของห้างใช้ท่าไม้ตายจ้างรถปูนมาเทใส่ข้างในเลยสิอือหือปูนซีเมนต์เห็นแล้วน้ำตาร่วงไม่ต้องกลัวอีกต่อไปเพราะด้านในเต็มไปด้วยปูนสภาพนี้ผมบอกเลยนะครับน่าจะซื้อรถใหม่แก้ไขยังไงล่ะพอเวลามันแห้งโอ้โหแกะออกอย่างยากงานใหญ่เลยเนี่ยแบบเนี้ยไม่แน่ใจนะครับว่ารถนี้อาจจอดทิ้งมาหลายวันแล้วเพราะว่าเจ้าของก็ทำรุนแรงเกินไป เชือดไก่ให้ลิงดูเป็นใครก็ไม่กล้ามาทำอีกไอ้แบบเนี้ยสุดท้ายก็เทปูนลงไปเต็มเกือบพ้นกระจกใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องตกใจส่วนเจ้าของร้องไห้น้ำตาไหลแน่ เป็นกล้องวงจรปิดถ่ายติดยามดึกๆสังเกตมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บนถนนดูหลังเส้นทึบสีขาวน่ะไปจอดขวางทางการจราจรแม่บางออนเอ้ยพอช้างมาเห็นมันก็ทนไม่ไหวสิมันวิ่งเขาใส่มาอย่างไวเลยครับท่านผู้ชมคนที่เห็นก็พากันแตกตื่นพอมาถึงวิ่งใส่ชนมอเตอร์ไซค์กระจุยกระจายดียังไม่ชนเจ้าของหน้าหงายไปด้วยขนาดช้างป่ายังมีระเบียบรู้จักกฎหมายบ้านเมือง การที่จอดรถปิดท้ายแต่ว่าดึงเบรกมือไว้นี่ยอดแย่มาเจอหนุ่มการช่างเข้าไปรถที่มีเรื่องด้วยงามไส้เลยไหมล่ะทีนี้อ่ะเขาไปคว้าเลื่อยตัดเหล็กไฟฟ้าออกมาผ่ามันกลางลำเหมือนจะขย่ำทิ้งพอถอยรถออกไปเสร็จก็ไปพิงกลับไว้ที่เดิมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ฟุตบาททางเท้าคนเดินใครเนาะจะกล้าเหิมเกิมขับรถขึ้นไปจอดมันก็มีนะครับพวกที่ไม่สนใจอะไรเนี่ยบ้านเมืองกฎเขาเข้มข้นจริงๆไม่รอช้านิ่งดูดายไปคว้ารถหนีบมายกพังกระจายหลังคาเอาไปใส่กระบะด้านหลังอย่างกับขยะเลยแบบนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด หัวประปาดับเพลิงที่เราเห็นได้บ่อยตามขอบถนนบนฟุตบาทเอาความเป็นจริงอย่าซิ่งไปจอดขวางทางน้องเด้อเพราะถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นมาจะกลายเป็นว่าคนดับเพลิงทำงานลำบากแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะตีเขาใช้วิธีทุบกระจกเลยเว้ยเฮ้ยมันจำเป็นต้องใช้น้ำอ่ะเนาะแล้วคุณดันมาจอดไม่ดูสี่ดูห้ากลายเป็นว่าเสียค่ากระจกใหม่แถมด้านในรถเปียก ที่จอดจักรยานตารางเขาก็ตีไว้ให้ดูอยู่โดยเก๋งขาวคนนี้นะครับโดนจักรยานนับร้อยคันตะบันจอดอ้อมไว้โอ้โหยังโหดอ่ะนี่มันที่จอดชั้นเธอไม่หันมาดูเองคราวนี้แหละบะเลงตอนออกอะยากยาก รถเก็บขยะจะมาโกยขยะออกจากถังแต่ว่าถูกบดบังด้วยเก๋งหลายคันนะตีเวลาจะเข้าไปเก็บมันก็ไม่สะดวกอะเนาะพื้นก็เขียนชัดเจนว่าห้ามจอดโอ้ my god สุดท้ายนะครับสภาพนี้เลยอยากจอดไม่ดูตาม้าตาเรือได้กินขยะสมใจอยากทั้งคันเลยไหมล่ะทีนี้หยีเหม็นน่ะ รถรางที่ต่างประเทศเบียดรถเก๋งนอนเอ็ดเป้ไปไหนต่อไม่ได้สุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับไม่เคารพกฎจราจรต่อให้เป็นรถหรูแพงก็ตามทีเถอะรถรางเขาก็ชนไม่เลือกหน้าเพราะว่าเขาเลี้ยวไม่ได้อะเนาะยิ่งขับถอยสภาพเบนซ์ก็ห้อยลงเรื่อยๆ หัวประปาดับเพลิงอย่าเตลิดเปิดเปิงเอารถไปจอดขวางไม่แน่ใจนะครับเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่เอาโซ่เส้นยาวมาล็อกไว้แบบนั้นน่ะหรืออาจจะเป็นคนแถวนั้นที่มาแกล้งเองเจ้าของรถก็ละเลงหาวิธีออกอะสิโหแต่โซ่เส้นใหญ่จริงครับท่านผู้ชมน่าจะมีคนนำมาแกล้งไว้นั่นแหละสภาพนี้คงเข็ดไปอีกยาว นี่มันรถระดับ hypercar เลยมั้งนั่นน่ะถึงจะรวยแค่ไหนแต่ทำผิดก็ต้องคิดใหม่รวมไปถึงสีรถโดนใจแค่ไหนก็ต้องโดนลงโทษอยู่ดีจอดแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ล็อกล้อไปตีสุดจริงอะเมืองนอกไม่แคร์ด้วยอะคุณจอดผิดที่ก็ต้องโดนลงโทษไปถึงแม้ว่ารถจะสวยขนาดไหนก็ตามทีเถอะ เมื่อเก๋งสีขาวถอยหลังจะกลับบ้านไม่นานคลาสสิกยุค 90 ก็โผล่มาเสียบ <laughs> เรียบร้อยคันเหลืองช้าก็อดจอดไปแต่ไม่เป็นไรคนขับหัวใสเกาะลากออกมาคราวหน้าดูด้วยใครต่อแถวอยู่พอลากออกมาได้นะครับพี่แกก็ไปเสียบแทนที่ทีนี้แหละเก๋งแดงมาเจอจะหัวร้อนหรือเปล่าวะเนี่ยจิตใจคันเหลืองนี่แบบไม่ยอมใครจริงๆ แก้เข็ดคนที่ไร้มารยาทผงาดจอดรถตามอำเภอใจใครจะไปยอมป้าคนนี้ครับลากถังขยะหลายสิบถังมากองรวมกันล้อมรอบรถหรูคันนี้นี่แหละพอเจ้าของมาเจอเหอชัวร์ จอดคล่อมเส้นใช่ไหม เห็นแล้วมันขัดตา จึงเดินมาหยิบรถเข็นตะกร้ามาแก้เผ็ดด้วยการใช้กุญแจมือนะครับล็อกติดกับที่เปิดประตูโอ้โหลงทุนน่าดูเนี่ยหลายบาทอยู่ พอล็อกเสร็จชายคนนี้ก็เดินออกมาตามปกติ แล้วก็แอบถ่ายชายเจ้าของรถเอาไว้ สุดยอดไปเลยไม่มีใครกล้าทำแบบพี่แกชัวร์ๆลงทุนลงแรงแก้แค้นคนนิสัยไม่ดี พอพี่ชายเจ้าของรถมาเจอทีโอ้โหหัวร้อน แม่บางออนเอ้ยดูเหมือนนักกล้ามซะด้วยสิถ้าเกิดโดนจับได้ผมนี่นึกภาพไม่ออก ไม่แน่ใจว่าใครผิดใครถูก ต่างคนก็ต่างไม่ยอมหลีกให้กันนะเนาะ แต่ว่าเก๋งเขียวมา2คนนะตี ก็พากันลงจากรถมาเจรจา ไอ้หยาดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะไม่ค่อยดี คนขับแบ็คโฮโดนหวดทีซ้ายทีขวาที ทีนี้อารมณ์มันก็เลยมา เลยคว้าบุ้งกี่ไปจกรถพังยับ เก๋งเขียวไปทำเขาก่อนนะสมหน้า แต่ว่าหลังจากนี้น่าชดใช้กันยาวๆ ไม่น่าห้าวหาเรื่องทำเกินไปเลยแบ็คโฮ รถตู้ขาวไปจอดขวางทางเข้าออกบ้านแห่งหนึ่ง เจ้าของขับออกมาก็ตะลึงกับสิ่งนี้มันรถใคร สุดท้ายนะครับด้วยความใจร้อน บวกกับรถตัวเองเนี่ยโหอย่างเจ๋งอ่ะ จึงโชว์พลังดันรถตู้กระจุย หุยใครทราบบ้างนี่มันรถอะไร กระบะก็น่าจะใช่แต่ทำไมถึงมี6ล้อ น่าจะเสริมเติมแต่งมาแหละผมว่ารถคันนี้กดคันเร่งเหยียบไปทีรถตู้นี่หนีไปนู่นน่ะ